สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> นะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ กับงวดใหม่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ออกไป อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ วันนี้นะคะที่ทำคลิปนี้คือวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมดเวลา ตอมใจกันแล้ว <laughs> ได้เวลาที่แบบว่าเราต้องไปต่อแล้วไหม หมดเวลาแล้วนะคะ กับงวดเก่า ไปกันที่งวดใหม่กันเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังบ่ลบ ยังบ่ลบข้อมูลเก่าๆเดิมๆ ฟ้าว เออ หรือว่า บ่มีเวลาลบ แคปใหม่ จดใหม่ <laughs> ชีวิตเรามีงวดหน้าเสมอ ชีวิตเรามันยังต้องเดินหน้าต่อไป นาฬิกายังบ่เคยหมุนกลับคืนมา มีแต่เดินหน้า หมู่เฮาเจ้าข่อยก็ต้องเดินหน้า พี่น้องจ๋า อุ้ย เรามันเลือดนักสู้ เรามันยังไหว ตราบใดที่กองฉลากเขายังไม่ อัน ตราบใดที่ กองฉลากเพิ่นยังบ่เจ๊ง <laughs> หมู่เฮาเจ้าข่อยก็พร้อมสนับสนุน แต่ ยังไงก็รัฐบาลฉลากกินแบ่งรัฐบาล รัฐบาลกรุณาแบ่งพวกเราด้วยนะ ไม่ใช่จะให้แต่พวกเราแบ่งรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยต้องมาแบ่งเราด้วย มาเป็นกำลังใจ มาเป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชนด้วยนะรัฐบาลนะ <laughs> เนาะพี่น้องกระสร้างของมันมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ซึ่งคลิปนี้พี่เป้มีแนวทางของแอดฉัตรชัยแล้วก็ แอดดุยพลันนะจ๊ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาพี่เป้ก็เห็นแล้วล่ะ แค่มันแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย มันยังไม่โดนใจ เห็นบอกคนเฮาบ่มีดวง คนเฮาบ่มีดวง คนเฮามันบ่พอสิได้หมานน้ำเพิ่น ซึ่งนะคะทุกคนเข้าแบบทั้งบนและล่าง เออ ทั้งตรงและโต๊ด และตัวเลขไม่เยอะเลย ซึ่งแอดฉัตรชัย แล้วก็ของแอดดุยพลันก็ให้ห้าเก้า ของแอดฉัตรชัยก็มี หกหกห้าเนาะ โต๊ดเนาะ แล้วก็ห้าหก ห้าหก หกห้า ห้าเก้า เก้าห้า อุ้ย พี่เป้เห็นแล้ว เห็นตั้งแต่มือแรกที่เพิ่นลงไห้คือกัน แต่พี่เป้ก็บ่มีบุญพาวาสนาบ่ส่ง เนาะ <laughs> กันเลยนะคะกันเลย มามือนี่ พี่เป้กันเลยเฮ้ย แต่เขาปล่อยมาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่หวยออกปุ๊บแกก็ปล่อยทันทีเลยนะเออพี่เป้ก็เฮ้ยงวดนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องแบบเอามาพิจารณาซื้อบ่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่ แน่ๆเขาต้องเอามาพิจารณาซึ่งงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หกเอ้ยห้าหกหกเข้าโต๊ดนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ห้าหกนะคะนี่อันนี้คือตัวเก่านะจ๊ะทุกคนจ๋า ไป เราพร้อมลุยเราต้องลุยกันที่งวดใหม่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เราเฮงขอให้เราปังขอให้เราได้และขอให้เราโดนโดน ทุกคนจ๋าแป๊บหนึ่งนะหาก่อนพี่เป้ก็แคปไว้แบบอื้อหือจะไผเป็นไผคือกัน เด็ดทุกคนที่พี่เป้แคปนะเพราะพี่เป้สายแคป สายแคปสายจดอันเดียวกันนะคะสำหรับงวดใหม่นะคะแอดชัดชัยปล่อยมาแล้วตามนี้นะคะรัฐบาลไทยสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับตัวเลขสวยๆนะคะทุกคน ก็มีชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวชุดสามตัวก็แค่สามชุดเองนะทุกคนจ๋า หกหกแปด ห้าหกเจ็ด แปดสี่เจ็ดนะคะอันนี้คือชุดสามตัวและชุดสองตัวก็จะเป็นหกแปดหกหกหกเจ็ด ห้าแปด สี่เจ็ด สี่แปดเจ็ดแปดและห้าเจ็ดอันนี้คือชุดสองตัวทั้งไปและกลับทั้งตรงและโต๊ดเน้นย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ไม่มีใครให้เข้าทุกทุกงวดและไม่มีใครให้แบบว่าให้ตัวเลขแล้วก็หลุดทุกงวดมีทั้งเข้าและก็มีทั้งหลุดเป็นธรรมดา เอาไว้พิจารณาก่อนนะจ๊ะ แอดชัยอาจจะยังใหม่สำหรับพวกเราอยู่แต่แกอยู่ในกลุ่มนี้นานแล้วเออแค่แบบว่า บอกไม่ถูกอ่ะบอกไม่ถูกเราอ่ะไม่มีดวงดวงเราอ่ะมันไม่สมพงกับเขา <laughs> มันบอกว่าจะได้หมานก็เพิ่นเออ และเราจะไปกันต่อที่แอดดุยพลันนะคะแอดดุยพลันนี่ก็ถือว่าเป็นกูรูด้านตัวเลข นานแล้วเนาะหลายปีมากแล้วตั้งแต่พี่เป้ติดตามมานะคะ ให้มานะคะทุกคน สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง สามแปดแปด แปดแปดสาม สี่เจ็ดแปดสามและเจ็ดหนึ่ง เน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง บัตรนี่ คือมาหลอกล้อนกันแท้เจ็ดหนึ่ง แอดดุยพลันคือมาเห็ดความหลอกหลอนให้กันแทบบัดนี้ เจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเนาะก็ชอบใครก็ จดไว้ก่อนแคปไว้ก่อนนะคะทุกคนพี่เป้ เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการหาตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าช่วยพี่เป้กดไลค์บ้างช่วยพี่เป้กดแชร์บ้างนะคะช่วยพี่เป้คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปหน่อยนะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ สิได้เห็นหน้าใหญ่ๆบานๆหัวล้านๆเถิกๆแม่นจูของพี่เป้ไปเรื่อยๆนะนะคะ ตัวเลขเห็นปะแค่มือแรกเลยเนี่ยแค่มือแรกตัวเลขก็มาแบบ รัวๆแล้วแค่วันแรกนะคะเพื่อสิฮอดอันนะมือวันที่สิบหก ตาแฉะ <laughs> ตาแฉะกันไปข้างนึงเลยทีเดียวแหละทุกคนจ๋าก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะสำหรับ วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เหลืออีกหลายวันอยู่แต่ทุกคนเหลืออีกหลายวันอยู่ให้เราแบบพิจารณากันก่อนให้เราแบบเฮ้ย ใช่ไหมเขียนไปเขียนมาเออลุ้นทิปกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าถ้าคลิปนี้พี่เป้พูดด้วยวาจาที่ไม่สุภาพหรือไม่เข้าหูใครนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็กราบขออภัยทุกๆท่านแล้วก็กราบขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ช่วยพี่เป้ดูคลิปแล้วก็กราบขอบพระคุณเจ้าของกูรูเจ้าของ ข้อมูลตัวเลขสวยๆทุกๆคนด้วยนะคะที่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีค่ะชอบคนไหนมั่นใจท่านไหนตัวไหนก็จัดได้ตามอัธยาศัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าหมานไผหมานมันโซกไผโซกมันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย